นะคะ อันนี้คือแอดบอกตรงๆนายจ้างของคนไทยเขายังไม่อยากจะได้คนไทยด้วยกันเลย และคนไทยบางคนนะ ขี้คร้านเฮ็ดงาน อยากได้เงินแต่ขี้คร้าน คนลาวที่เขามาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเขาตั้งใจมุ่งมั่นจะมาทำงานเขาอยากจะเก็บเงิน อยากจะได้เงิน อยากจะมีรายได้จริง ๆเขาทำงานเขาไม่อู้งาน ถึงเขาจะคือมึงขี้คร้าน เขาไม่อยากจ้างมึง อันนี้มึงควรคิดเอง นะ และคนไทยบางคนน่ะนักนักมักจะบอกว่าทำไมคนลาวถึงมาแย่งคนกัมพูชา
สบายดีน้องแอดจะมาตอบคลิปที่ว่าออกไปเนาะออกไปที่ว่าคลิปตั้งแต่ปีกายตั้งแต่น้องแอดขายของเนาะปีกายนี้ จะว่ามาฮอดปีนี้เนาะแต่น้องแอดก็บ่ได้ขายของแล้วเนาะพี่น้องเนาะน้องแอดบ่ได้ขายของแล้วแล้วน้องแอดก็ขอโทษขออภัยที่ว่าเว้าผิดใจเพราะว่าหยังบางเทื่อน้องแอดมาตอบคอมเมนต์ บางเทื่อน้องแอดบ่ตอบคอมเมนต์เพราะว่าน้องแอดอ่านหนังสือบ่เป็นน้องแอดต้องคัดลอกน้องแอดต้องคัดลอกเป็นภาษาไทยแล้วก็ฟังฟังแล้วก็บางคนเขาเจ้าก็มาคอมเมนต์หยาบคายให้เฮาเนาะเพราะว่าหยังบางเทื่อเฮาบ่ตอบคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์บางคนก็เออเออด่าเฮาแด่บางบางคนก็จะบอกเออเป็นหยังคือบ่ตอบคอมเมนต์แด่เออทำไมไม่ตอบคอมเมนต์บ้างทำไมโง่จังทำไมไม่รัก เอฟ ซี เขาที่ติดตามติดตามคนติดตามเยอะนะทำไมไม่ไม่ตอบเขาบ้างบางเทื่อ อ่าบางเทื่อน้องแอดเฮ็ดคลิปปุ๊บน้องแอดก็ได้ลบคลิปออกไปเพราะว่าคอมเมนต์บางคอมเมนต์เฮาตอบบ่เป็นเฮาตอบบ่ได้เฮาก็กดแค่หัวใจซื่อๆบางคนอาจจะบ่พอใจบางคนฮักเฮาก็มีบางคนฮักแอดก็ฮู้ว่าแอดมาอยู่ประเทศไทยเนาะแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกคนที่ว่าบ่พอใจเนาะคือเขาเจ้ามาถามคอมเมนต์เนาะน้องแอดก็ตอบตามคอมเมนต์เลยเนาะน้องแอดก็ขอโทษขออภัยที่ว่าผิดใจบางคนที่ว่าบ่บ่เข้าใจน้องแอดเนาะเพราะว่าบางคนก็เออทำไมไม่ตอบคอมเมนต์บ้างคือคอมเมนต์ไปเยอะแยะไม่ตอบบางทีก็ทำให้โมโหนะเออด่าเฮาส้นตีนจังซั่นจังซี่แต่น้องแอดก็บ่ค่อยตอบมา หลายๆคลิปมาน้องแอดก็ลบทิ่มเนาะบางเทื่อคอมเมนต์ตัวใดที่ว่ามันคอมเมนต์ที่ว่ามันบ่ดีบ่น่าฮักน้องแอดก็บ่บ่เอามาใส่ใจน้องแอดก็ลบออกคลิปไปเนาะแล้วบัดนี้มื้อนั้นน้องแอดก็ตื่นมานะน้องแอดก็อยากกินข้าวเนาะ ก็มาอ่านคอมเมนต์ก็คือเก่าเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์ว่าเอออีลาวอีดำอีขี้กากอีสกปรกเนาะเพิ่นก็เลยว่าอ่าเป็นหยังคือบ่ตอบคอมเมนต์แด่นะมันอีมีอีกคลิปนึงที่น้องแอดเต้นตั้งแต่ปีกายนี้เนาะแล้วน้องแอดเอาลงน้องแอดก็เลยบอกว่ามันบ่น่าฮักเนาะน้องแอดก็ลบออกไปอีกบัดนี้ น้องแอดก็เลยว่าเอ้าเฮ็ดจังใดเนาะบัดนี้เนาะแล้ววันนี้แอดก็เลยถามเพื่อนเนาะว่าจะตอบเขาเจ้าบ่เพราะว่าน้องแอดเอาขึ้นบ่เป็นเฮ็ดจังใดเอาเป็นเนาะเฮ็ดจังใดเอาเอาขึ้นนะนะจะตอบเฮ็ดจังใดน้องแอดก็บ่ฮู้เอาเฮ็ดบ่ได้หนังสือเฮาต้องคัดลอกเฮาต้องฟังขนาดฮ้องเพลงน้องแอดจะบ่จำบ่จำขนาดอ่านคอมเมนต์น้องแอดก็ต้องคัดลอกก่อนอ่านเนาะอ่านแล้วก็ฟังใส่หูฟังแล้วก็อ่านแล้วก็เว้านำเนาะแอดน้องแอดก็ขอโทษขออภัยที่ว่าเว้าที่ว่าอ่าบ่น่าฮักเนาะคันบ่น่าฮักถือผู้ใดแอดน้องแอดก็ขอโทษขออภัยทุกคนเนาะคืออ่าน้องแอดก็มาตอบตามคอมเมนต์เนาะบางคนก็บอกว่าเออเป็นอย่างคนลาวคืออ่ามาญาติงานอีหยังประมาณนี้เนาะน้องแอดก็ตอบไปแล้วว่าอ่า คือตามคลิปนั่นแหละเข้าไปเบิ่งเด้อคันน้องแอดเว้าหยังผิดใจผู้ใดก็อย่าน้องแอดก็ขอโทษขออภัย ขอให้ทุกคนเนาะให้อภัยน้องแอดได้บ่นะน้องแอดขอโทษแฮงๆน้องแอดมาอ่าคือบ่ได้เจตนาว่าน้องแอดจะมาขายของอยู่นี่ตลอดไปดอกน้องแอดเอาลูกมาเข้าโรงเรียนเนาะน้องแอดก็อยากให้ลูกมีชีวิตที่ก้าวหน้าเพราะว่าน้องแอดเป็นคนบ่ได้หนังสือแล้วเนาะมา ขอบใจแฮงๆเด้อทุกคนที่ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าเลื่อนผ่านตอบคอมเมนต์น้องแอดเด้อนะน้องแอดคันตอบบ่ได้น้องแอดก็จะกดหัวใจ แล้วก็สิคัดลอกค่อยๆคัดลอกแล้วก็สิอันนั้นเอาขอโทษแฮงๆเด้อทุกคนคนไทยทั่วประเทศที่ว่าคิดว่าน้องแอดเว้าผิดเด้อนะคะขอโทษขอโทษแฮงเพราะว่าปกติน้องแอดเมื่อก่อนเฮ็ดงานน่ะมันก็จะมีคนดีแด่คนบ่ดีแด่แต่แอดก็บ่ได้ยั่วเข้าไปคนที่ว่าดีดอกคนบ่ดีแอดก็เนาะพี่น้องเฮาก็แยกแยกเป็นขอขอโทษหลายๆเด้อนะคะขอโทษแฮงๆคนไทยทั่วประเทศเลยเนาะบ่ว่าแต่ว่าอยู่สปป.ลาวหรือต่างประเทศหรือว่าอยู่ลาวเนาะน้องแอดก็ขอโทษหลายๆน้องแอดขอโทษแฮงๆขอโทษอีหลีขอโทษแบบออกมาจากใจจริง น้องแอดก็บ่ได้ลบคลิปลบหยังดอกอยู่หั่นแหละแต่ว่าบ่ฮู้เป็นหยังคืออ่ามันมีรูปโปรไฟล์มันบ่มีบ่ฮู้เป็นหยังเพราะว่าน้องแอดเฮ็ดบ่เป็นมันอยู่ๆมันก็หายน้องแอดก็บ่ได้ลบหยังเลยเนาะน้องแอดเล่นบ่เป็นเห็นก็เพราะว่าตั้งค่า
ในที่สุดก็ไหว้สวย รวยจังเลยคำขอโทษ บอกแล้วไง อย่าปากดี ที่นี่ประเทศไทย เตือนเอาไว้นะ สาวเอ้ย ที่นี่ประเทศไทย ก่อนที่คุณจะพูดจาอะไร ก็คิดให้มันเยอะๆ คิดมากๆ ผลลัพธ์มันออกมาน่ะ มันไม่ได้สวยหรูดูดีอย่างที่เธอคิดนะ จำเอาไว้นะสาว อย่าปากดี อย่าปากแจ๋ว อยู่กินในประเทศไทย หากินในประเทศไทย ลูกเรียนในประเทศไทย แล้วก็ยังจะมาด่าคนไทย นิสัยแบบนี้ คนไทยเรียกว่ากินบนเรือนขี้รดบนหลังคา นี่แหละที่เขาบอกว่าคำพูดเป็นนายเรา เมื่อเราพูดอะไรออกไปแล้ว เราก็ต้องรับผลที่จะสะท้อนกลับในคำพูดของเรา คนไทยไม่ได้ขี้เกียจอย่างที่คุณคิด แล้วก็ยังมีดีกว่าที่คุณคิดอีกมากมาย มิฉะนั้นแล้วประเทศไทยคงไม่เจริญได้ขนาดนี้นะ สาวลาวจำไว้ การที่จะพูดอะไรออกมาแต่ละคำแต่ละครั้ง คุณก็ต้องคิดให้มาก ไตร่ตรองให้ดี ผลลัพธ์ คุณจะรับมันไหวไหม คุณจะอยู่ได้ไหม ในที่สุดก็ต้องออกมาขอโทษ มีกี่ครั้งกี่หนแล้ว ที่คนลาวได้กล่าวหาคนไทยด่าว่าคนไทย และในที่สุดก็ต้องออกมาไหว้สวยขอโทษ มีกี่คนแล้วกี่เคสแล้ว ทำไมไม่ดู ทำไมไม่จำ นะ ประเทศไทยนะ ที่นี่ประเทศไทย ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน ประเทศไหน เราก็ควรเคารพในการเป็นเจ้าของบ้าน ไม่ใช่เราจะไปพูดจากระแนะกระแหนด่าทอ ให้เจ้าบ้านนั้นน่ะได้รับความระคายเคือง คุณก็เข้ามาหากินอยู่ในประเทศไทย อาศัยอยู่ในประเทศไทย ทุกมื้อทุกวันคุณกินข้าวของไทยนะ แล้วคุณก็ยังมาด่าว่าเปรียบเปรย เหยียดหยาม อันเนี้ยไม่น่ารักเลย นี่คือบทเรียนราคาแพงสำหรับคุณนะ สาว จำไว้ จะพูดจะจาอะไร ไตร่ตรองดีๆ นะ ค่ะ คลิปนี้สมสมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ในที่สุดก็ออกมาขอโทษ ไหว้สวยนะคะ เอ่อ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ โบราณท่านบอกว่า อย่าทรยศกับผู้มีพระคุณนะ อาศัยอยู่ที่บ้านไหนเมืองไหนก็ต้องเคารพในสิทธิ และก็ในการที่ประเทศนั้นๆได้ให้คุณอยู่อาศัย อย่าได้ไปดูหมิ่นดูแคลน ทั้งๆที่ไม่มีอะไรที่จะไปเปรียบเทียบได้